สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้หลังเลิกงานมานะครับ พามาดูหมู เพราะว่าเริ่มเป็นสัดกันแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งผสมไปนี่ยังไม่ได้ดึงออก เดี๋ยวรออีกสัก นี่ครับ เพิ่งผสมเสร็จเมื่อกี้ เดี๋ยวรออีกสักพัก เดี๋ยวค่อยดึง ออกนะครับ แม่นี้ก็ยังไม่ เห็นแสดงอาการเนาะ แม่นี้ เนี่ยครับ แม่นี้นี่ผสมเสร็จแล้ว แม่นี้นี่เริ่มแดง ไฟมันอาจจะ ตอนนี้เปิดไฟสีเหลือง นะครับ ก็อาจจะไม่ชัด ก็เริ่มแดงมาแล้ว นะครับ ส่วนแม่นี้ผสมแล้ว แต่ว่าก็ จิ๋มมันก็ยังแดงอยู่นะครับ แต่ว่าผสมเสร็จแล้ว ผสมเสร็จได้วันหนึ่งแล้ว นะครับ ก็รอดูว่าจะ ติดให้ไหม นะครับ ลุ้นเอา ตัวนี้ผสมดูร็อกเลือดร้อยนะครับ เพราะว่าแม่สองสาย ลาดแลนมาแล้วนะครับ ส่วนแม่นี้ ก็ผสมดูร็อกเลือดร้อยเหมือนกันนะครับ แม่สองสาย นะครับ ลาดกับแลน นะครับ นี่ไอ้นี้น่าจะอีกสัก2 วัน 3 วัน น่าจะอีก2 วันครับ น่าจะนิ่ง เพราะว่านี่ ยังไม่อันนี้เท่าไหร่ ก็เริ่มแดง อันนี้ไฟมันสีเหลืองแล้วมืดแล้ว เข้ามา พอดีเข้ามามืดแล้วครับ อันนี้ก็นิ่ง ก็ผสม ดูร็อกเลือดร้อยเหมือนกันนะครับ ก็รอดูว่า อันนี้เพิ่ง หลอดแรก เดี๋ยวดึงออกเลยก็ได้ครับ น่าจะ ไอ้นี้ละ เรียบร้อย เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดอีกหลอดหนึ่ง อยู่ที่นี่ผมจะผสม2หลอดเนาะ ถ้าผสมเช้าก็เช้าหลอดหนึ่งเย็นหลอดหนึ่ง ถ้าตอนเย็นก็เย็นหลอดหนึ่งเช้าหลอดหนึ่ง กันพลาดนะครับ ก็อันนี้เป็นล็อตเดียวกันหมดเลย นะ ก็ เป็นแม่หมูสาวทดแทนนะครับ2สายอันนี้เราผลิตใช้เอง ก็ใครที่สนใจนะครับ อยากจับจองเนาะ มีทั้งที่ยังไม่ผสมแล้วก็ผสมแล้วนะครับ ก็ ทักติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ก็ รู้สึกว่า จะเก็บไว้เยอะเกินนะครับ หมุนค่าอาหารไม่ทันพี่น้อง นะใครที่สนใจก็ทักมาจับจองกันได้นะครับ ก็คือ อันนี้ก็คืออายุ 8 เดือนนะครับ 8 เดือน ทุกตัวเนาะน้ำหนัก 120 บวกทุกตัว ก็ทำเป็นแม่พันธุ์ได้ นะครับ แต่ ตอนเนี้ยรุ่นแม่นี้ครับนี่รุ่นแม่นี้ว่ามันจะติดให้ผมไหมเนี่ย เพราะว่ามันไม่ลงเลยนี่ มันมองเห็นไม่ชัดเนาะ มันมอง อันนี้ก็ผสม2หลอดเหมือนกันครับอันนี้ผสม เย็นกับเช้านะครับ ผสมไปตอนวันที่14 กันยา ครับผสมไปตอนที่14 กันยา เนาะ ก็นับไปอีกครับเดี๋ยววันที่5 ตุลามาดูกันว่า จะผ่านไหม วันนี้คือผสมเสร็จมันไม่ลงเลยนะครับอันนี้เข้าวันที่5ที่6แล้วนี่ นะครับ เป็นสัตว์นานแท้เพราะว่าผมจะผสมวันที่3ตอนเย็นเนาะ มันไม่ลงเลยครับก็รอลุ้นว่าจะติดให้ไหม แต่ เนี่ยอันนี้แม่นี้ก็เป็นแล้วครับรอลุ้น ว่าจะ ยังไงนะครับอีก2วันก็น่าจะ ได้ผสมวันนี้น่าจะเป็นวันแรกนะครับที่ขึ้นเห็นชัดเลย ส่วนแม่นี้เนี่ยแม่นี้ผสมเรียบร้อยแล้วที่ว่า แม่นี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วเหมือนกัน รอลุ้นดูครับว่าจะ ใช่ไหม นะครับ เป็นพร้อมกันหมดทีเดียวเป็นสัตว์ผสมพร้อมกันทีเดียวไล่ๆเรียกกันอย่างนี้ก็ดี เพราะว่าการบริหารจัดการดูแลลูกเนาะ ก็จะง่ายก็จะหมดเป็นชุดเป็นชุดไป นะครับ อันนี้ก็กะว่า จะผสมไว้ถ้าใครสนใจ แม่ท้องก็พร้อมนะครับหรือ ใครที่ต้องการลูกนะครับก็ทักจับจองกันได้เนาะ นับไปอีกเลยครับ115วัน นะครับถ้าติดแล้วนะครับ ก็นับจากวันผสมไป115วันเจอกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไว้เจอกันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ